ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำเจ้ากระบะ อีซูซุนะครับ บจสามเก้าห้าน่าน ตัวนี้เป็นปี สองพันสาม นะครับ ปลายปีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่อง สองจุดห้า เทอร์โบนะครับ Direct Injection นะครับ โคตรประหยัด ใครเคยใช้รุ่นนี้ก็คงจะรู้ดีนะครับ อันนี้ชม สีสันรอบคันครับ รถก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ มีแผลสดหนึ่งแผลนะครับ คันนี้นะครับ สีสันเดิมบางนะครับ รับประกันว่าไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพภายในนะครับ ดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะนะครับ ภายในนะครับสะอาดนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลดีนะครับ เดิมนะครับ เป็น รถของอดีต ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ ข้างแผงประตูนะครับ ข้าง ข้างประตูครับ ครบทุกเม็ดนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เดิมๆเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ ไม่มีทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ นะครับ ดูหัวน็อตนะครับ นะครับ อันนี้ภายในนะครับ ภายในนะครับ สะอาดสะอ้านครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ นะครับ ใครหาใช้อยู่นะครับ ไว้เข้าไร่เข้าสวนไว้เป็นรถสำรองนะครับ ไว้ทำมาค้าขายไม่ผิดหวังนะครับ อันนี้ฝั่งคนขับนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะครับ ไม่มีพลิกตะแคงคว่ำหรือจมน้ำนะครับ รถเหนือนะครับ รถเหนือโดยแท้สวยอยู่แล้วนะครับ ดูเดินไม้นะครับ เพิ่งวิ่งได้ประมาณ สองแสน กิโลนะครับ รถบ้าน ออกศูนย์โตโยต้าศูนย์อีซูซุน่านแท้นะครับ คันนี้นะครับ แอร์เครื่องเสียงนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ คันนี้นะครับ เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ด้วยนะครับ สี่เส้นนะครับ เปลี่ยนมาหมื่นกว่าบาทนะครับ ทะเบียนประกันต่อให้เรียบร้อยแล้ว ถึงปี ยางนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยางเต็มนะครับ ยางเต็มเลยนะครับ นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปลายปีนะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ ใช้ได้อีกนานเลยนะครับ ใครหาใช้อยู่นะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ นะครับ ทะเบียนปี หกเจ็ด นะครับ ปี หกเจ็ด นะครับ ซุ้มเดิมซอกเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะครับ ดูนะครับ นะครับ อยู่ครบครับ ตอนกระบะสวยงามไม่ต้องห่วงนะครับ คันนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีแผลสดเหมือนที่กล่าวหนึ่งแผลนะครับ นะครับ ท้ายเดิมนะครับ รถบ้านแท้ๆนะครับ หาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่อำเภอท่าวังผานะครับ จังหวัดน่านนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า สอง สอง หนึ่ง สาม ห้า นะครับ สนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า สอง สอง หนึ่ง สอง ห้า คันนี้นะครับ ขายสดนะครับ ขายสด หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ ขายสด หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ ไม่ลดแล้วนะครับ เอกสารนะครับ พร้อมโอนให้เลยนะครับ รับเอกสารไปโอนเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ
ใครหาใช้อยู่นะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ
คันนี้นะครับ ไม่วิ่งกำลังได้ประมาณ สองแสนนะครับ นี่ครับ มีกล้องให้เรียบร้อยนะครับเดิมๆหมดนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ คันหน้าเดิมหลังเดิมหมดนะครับ นี่ครับ มีแผลสดนี่หนึ่งแผลครับ ยางไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยางปียี่สิบสองครับ ใช้ได้อีกนานครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ หายห่วงนะครับ รอนสวยครับไม่มีควันนะครับ เครื่องนี่ครับ ทะเบียนปีหน้าครับ หกเจ็ดครับ
ครับขอย้ำอีกทีนะครับ คันนี้นะครับขอขายเงินสดนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทถ้วน หากสนใจนะครับ ยกหูโทรศัพท์มาพูดคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า สอง สอง หนึ่ง สาม ห้า รถจอดอยู่ที่บ้านอำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านครับ ครับฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ รถบ้านบายลุงสิทธิ์ อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านนะครับ